สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกับมาสเตอร์ประมาณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชา คณิตศาสตร์ป .5 นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่อง การเขียนทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากด้วยกระดาษไอโซเมตริกนะครับ สำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็จะมีคลิปวิดีโอให้ดูเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพลอยจะมาสอนเด็กๆ เขียนรูปอะไรเอ่ย รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ โดยที่เราจะใช้กระดาษจุดไอโซเมตริกนะคะ เอ๊ะเด็กๆสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่ากระดาษจุดไอโซเมตริกคืออะไร เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะ โดยจุดประสงค์ของคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆ สามารถเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ หรือว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เราได้เรียนกันไปเนี่ย ลงในกระดาษจุดไอโซเมตริกค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เด็กๆ ได้ทำความรู้จักกับอะไรไปบ้างแล้วคะปริซึมใช่ไหมคะ ทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็ยังมีอะไรอีก ยังมีลูกบาศก์ใช่ไหมคะตอนนี้ข้างหน้าครูพลอยเนี่ยก็มีปริซึมเต็มเลย รวมไปถึงทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยครูพลอยอยากให้เด็กๆเนี่ยลองวาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ โดยที่เด็กๆเนี่ยวาดจากที่เด็กๆเห็นเลย ตอนนี้ครูพลอยวางทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเอาไว้ให้แล้ว เด็กๆสามารถกดหยุดคลิปนะคะ เพื่อที่จะวาดทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้นะคะ แล้วเรากลับมาดูกันค่ะว่าเด็กๆจะวาดรูปออกมาได้เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เด็กๆไปวาดกันแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ครูพลอยเนี่ยมีเด็กๆหลายคนส่งกระดาษเข้ามาให้ครูพลอยดู ส่งรูปที่เขาวาดนะคะมาให้ครูพลอยดูนะคะ ว่ามีตั้งหลายรูปเลย ไหนมาดูกันสิคะว่าแต่ละคนเนี่ยวาดรูปออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ จากทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอันนี้นะคะ ลองมาดูของคนแรกสิคะ เป็นยังไงเอ่ย เหมือนไหมเนี่ย เหมือนกันหรือเปล่า ดูสิคะ เหมือนกันไหม ดูคล้ายอยู่ใช่ไหมคะ แต่ก็อาจจะดูบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปบ้าง ขนาดก็อาจจะไม่เท่ากันใช่ไหมคะลองมาดูของอีกคนนึงสิคะ ของอีกคนนึงเป็นยังไงบ้าง ของอีกคนนึงก็ใกล้เคียงเหมือนกันเลย แต่ลักษณะก็อาจจะเอียงบ้างอะไรบ้างใช่ไหมคะ แต่ขนาดเนี่ยก็ยังใกล้ๆกันอยู่ยังพอได้ใช่ไหมคะ ลองมาดูอันนี้บ้าง โอ้อันนี้ขนาดใกล้ๆกันเลยใช่ไหมคะแต่ก็จะมีลักษณะของการเบี้ยวไปบ้างเล็กน้อยใช่ไหมคะ ของคนสุดท้ายเป็นยังไง นี่ของคนสุดท้ายสวยงามมากเลยแต่ก็เป็นยังไงคะก็ยังดู มีสัดส่วนเป็นยังไงคะไม่เท่ากันใช่ไหมคะอ้าวแล้วเราจะวาดยังไงให้มันเท่ากันล่ะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะวาดรูปกันยังไงดี ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆวันนี้ตอนต้นคลิปครูพลอยนำเสนอไปแล้วใช่ไหมคะว่าจะสอนเด็กๆเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเป็นรูปของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากลงในกระดาษไอโซเมตริกใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักกระดาษไอโซเมตริกกันไหมเอ่ย ไม่รู้ใช่ไหมคะวันนี้ครูพลอยนำกระดาษจุดไอโซเมตริกมาให้เด็กๆดูกันค่ะ โดยหน้าตาของกระดาษจุดนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่ากระดาษเนี่ยก็จะมีจุดเรียงกันเต็มเลยเอาเด็กๆลองดูแนวของจุดสิคะว่าจุดแต่ละจุดเนี่ยเรียงตัวกันยังไง ลองสังเกตดูดีๆนะคะ จุดแต่ละจุดเป็นยังไงคะ ไหนครูพลอยลองมาขีดเส้นให้ดูสิคะว่าเป็นยังไง เริ่มแรกนะคะครูพลอยขีดเส้น เชื่อมระหว่างจุด2จุดก่อน ขีดเส้นนี้เส้นที่1ขีดอีกสักเส้นหนึ่งแนวตรงๆบ้างนะคะตั้งตรงๆบ้าง ไหนลองอีกเส้นหนึ่งสิคะ เอาเอียงมาทางนี้บ้างนะคะ เส้นส่วนของเส้นตรงแต่ละเส้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ เขาเชื่อมระหว่างจุด2จุดบนกระดาษใช่ไหมคะ ครูพลอยลองมาวัดระยะห่างดูสิคะเนี่ยวัดความยาวของส่วนของเส้นตรงกันบ้างค่ะ เส้นตรงเส้นที่1ยาวเท่าไหร่คะ ยาว1เซนติเมตรใช่ไหมคะ ลองมาดูเส้นที่เป็นแนวตั้งบ้างสิคะ เส้นนี้ก็1เซนติเมตรอีก ลองมาดูเส้นสุดท้ายสิเส้นสุดท้ายก็1เซนติเมตรอีกอ้าวแปลว่าเป็นยังไงคะ ระยะห่างระหว่างจุดเนี่ยก็คือ1เซนติเมตรหรือระยะห่างเท่ากันหมดเลยใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่าระยะห่างของจุดบนกระดาษจุดไอโซเมตริกเนี่ยจะมีระยะห่างเท่ากันทุกจุดเลย โดยที่นะคะครูพลอยอยากสร้างส่วนของเส้นตรงที่ยาว4หน่วยค่ะ เมื่อกี้นี้เราจะเห็นว่าระยะห่างของจุด2จุดใดๆเนี่ยจะเท่ากันเสมอใช่ไหมคะ โดยครูพลอยเนี่ยจะกำหนดให้ระยะห่างระหว่างจุด2จุดเนี่ยเป็น1หน่วยนะคะเด็กๆทีนี้ถ้าครูพลอยจะสร้างส่วนของเส้นตรงที่ยาว4หน่วยจะทำยังไงดีคะ มาลองลากเส้นกันดูนะคะ ลากไป4หน่วย 1 2 3 4เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว4หน่วยแล้วค่ะ ทีนี้ลองเอาใหม่ ครูพลอยอยากสร้างส่วนของเส้นตรง ที่ยาว5หน่วยค่ะ ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว5หน่วยเอาแนวตั้งบ้างนะคะ ลากไป1 2 3 4 5ได้แล้วค่ะส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว5หน่วยค่ะ จากนั้นลองอีกสักเส้นหนึ่ง เอาส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวสัก3หน่วย ถ้าเด็กๆมีกระดาษจุดไอโซเมตริกในมือและมี อุปกรณ์พร้อมนะคะเราจะมาขีดเส้นไปพร้อมๆกันความยาว3หน่วยนะคะ1 2 3ได้แล้วค่ะส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว3หน่วย ตอนนี้เด็กๆก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเราจะใช้กระดาษจุดไอโซเมตริกในการเขียนรูปของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้อย่างไรแต่ก่อนอื่นนะคะเด็กๆหลายคนอาจจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าเอ๊ะเราจะไปโหลดหรือดาวน์โหลดหรือหากระดาษจุดไอโซเมตริกนี้ได้จากที่ไหน ครูพลอยก็เอา QR code มาฝากเด็กๆนะคะเป็น QR code ที่อยู่ในหนังสือเรียนของวิชาคณิตศาสตร์ ของสสวท.ค่ะ โดย QR code นี้นะคะอยู่ในหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เล่มที่ 2 นะคะเด็กๆลองไปหาดูกันนะคะโดยครูพลอยเนี่ยเอา QR code มาฝากเด็กๆเด็กๆสามารถสแกน QR code นี้และเข้าไปดาวน์โหลดก็จะเห็นกระดาษจุดไอโซเมตริกเด็กๆสามารถปริ้นออกมาแล้วก็เอามาเขียนไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะในมือของเด็กๆน่าจะมีกระดาษจุดไอโซเมตริกกันแล้วมีดินสอมีไม้บรรทัดแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะครูพลอยก็จะมาสอนเด็กๆเขียนรูปของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ ลองดูนะคะตอนนี้ครูพลอยอยากได้รูปของลูกบาศก์กว้าง3หน่วย ยาว3หน่วยและสูง3หน่วยค่ะเอ๊ะจะวาดยังไงดีนะ เด็กๆมาลองดูกันนะคะว่าเราจะวาดได้อย่างไร มาลองดูกันเลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราก็ ขีดส่วนของเส้นตรงที่ยาว3หน่วยก่อน เป็นความกว้างใช่ไหมคะกว้าง3หน่วย กว้าง3หน่วยใช่ไหมคะ ทีนี้ ต่อด้วยอะไรคะเขาบอกว่ายาว3หน่วย โดยเริ่มแรกครูพลอยก็จะสร้าง ออกมาเป็นหน้าของสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ยาวด้านละ3หน่วย เด็กๆก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมที่มีความยาวด้านละ3หน่วยนั่นเองเป็นหน้าหน้าหนึ่ง ในรูปของลูกบาศก์นะคะ จากนั้นเด็กๆก็ต่อ รูปภาพออกไป เป็นด้านละ3หน่วยนะคะ ขีดเส้นล่างออกไปเป็น3หน่วย จากนั้นก็ลากเส้นเชื่อมกันเลยค่ะ เด็กๆก็จะได้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปลูกบาศก์ที่มีด้านนี้นะคะ เป็นด้านกว้าง3หน่วย ตรงนี้เป็นความยาว3หน่วยและตรงนี้เป็นความสูง3หน่วยนั่นเองค่ะ เราลองมาดูนะคะ ก็จะได้รูปออกมาหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะทีนี้เด็กๆสามารถลองกดหยุดคลิปนะคะแล้วก็ลงมือเขียนเองได้เลยค่ะ ค่ะทีนี้เราลองมาดูรูปถัดไปกันบ้างนะคะว่าเราจะเขียน ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากออกมาได้แบบไหนอีกบ้างค่ะ ทีนี้ครูพลอยต้องการให้เด็กๆ เขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง3หน่วย ยาว4หน่วยและสูง2หน่วยค่ะ เริ่มแรกเนี่ยเรามาลองวาดกันเลยนะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง3หน่วยใช่ไหมคะ เราก็ลาก3หน่วยก่อน ซึ่งเป็นความกว้าง1 2แล้วก็3จากนั้น เขาสูงเท่าไหร่คะสูง2หน่วยใช่ไหมคะ ก็ลากขึ้นมา2หน่วย เราจะทำหน้าหน้าหนึ่งก่อน ของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เรียบร้อยแล้วจากนั้นเขายาวเท่าไหร่คะฐานยาว4หน่วยใช่ไหมคะครูพลอยก็ต่อฐานออกไป ยาว4หน่วย จากนั้นเราก็ลากเส้น เชื่อมเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆก็จะได้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กว้าง3หน่วยด้านนี้เป็นด้านกว้างนะคะและยาว4หน่วย และมีความสูง2หน่วยนั่นเองค่ะ ทีนี้ รูปออกมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ใช่ไหมคะเด็กๆสามารถกดหยุดคลิปนะคะเพื่อไปทดลองวาดเองได้นะคะโดยวาดออกมาแล้วเด็กๆจะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้เขียนรูปกันไปหลายรูปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาลองทำดูกันเลยค่ะ ลองมาดูข้อแรกนะคะ โดยข้อที่1เนี่ยครูพลอยจะกำหนดความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงของทรงสี่เหลี่ยมมาให้ เด็กๆกดหยุดคลิปและไปวาดเองนะคะ เด็กๆไปทดลองวาดลงในกระดาษจุดไอโซเมตริกกันนะคะ โอเคค่ะเด็กๆตอนนี้นะคะเด็กๆก็ไปลองเขียนรูปข้อ1กันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ รูปของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเมื่อสักครู่ จะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะ เราลองมาดูเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ครูพลอยวาดเสร็จแล้วจะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เราเฉลยข้อ1ใช่ไหมคะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีความกว้าง2หน่วย ด้านนี้เป็นความกว้าง2หน่วย ยาว5หน่วย ด้านนี้เป็นความยาวนะคะและสูง3หน่วยค่ะ เด็กๆวาดได้หน้าตาเหมือนครูพลอยไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะทีนี้เราลองมาดูข้อที่2นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วลองมาวาดดูอีกสักรูปหนึ่งนะคะ ข้อที่2นะคะครูพลอยจะให้เด็กๆเขียนรูปของลูกบาศก์นะคะที่กว้าง4หน่วยยาว4หน่วย และสูง4หน่วยค่ะเด็กๆสามารถกดหยุดคลิปเพื่อที่จะไปทดลองวาดกันก่อนได้เลยนะคะ โอเคค่ะเราลองมาเฉลยข้อ2กันเลยนะคะเป็นข้อสุดท้ายแล้ว ได้รูปแบบนี้ไหมคะรูปของลูกบาศก์นะคะที่มีความกว้าง4หน่วยยาว4หน่วยและสูง4หน่วยค่ะโดยด้านนี้นะคะเป็นความกว้าง4หน่วยนะคะยาว4หน่วยและสูง4หน่วยตรงตามโจทย์ที่เมื่อกี้นี้ครูพลอยให้เด็กๆไปวาดใช่ไหมคะ เด็กๆได้หน้าตาเหมือนกันไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ โอเคค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับการเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากในกระดาษจุดไอโซเมตริกกันไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปเลยค่ะ โดยสิ่งที่ได้เรียนรู้ในคลิปนี้นะคะ ก็คือ การเขียนรูปของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากบนกระดาษ จะต้องเขียนให้ได้ขนาดความกว้าง ความยาว แล้วก็ความสูงตามที่กำหนด เด็กๆเห็นใช่ไหมคะว่าเมื่อกี้นี้กระดาษไอโซเมตริกเนี่ยจะช่วยให้เด็กๆสามารถเขียนรูปให้ได้สัดส่วนตามที่ครูพลอยกำหนดใช่ไหมคะว่าอยากได้ความกว้างเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับรูปในตอนแรกใช่ไหมคะที่เด็กๆวาดมาเนี่ยก็ยังไม่ได้สัดส่วนว่าต้องยาวเท่าไหร่และสูงเท่าไหร่ใช่ไหมคะมันก็อาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนได้ โอเคค่ะเด็กๆ จบคลิปนี้แล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทดลองเขียนรูปต่างๆ เขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากลงในกระดาษจุดไอโซเมตริกกันดูนะคะ แล้วกลับมาเรียนในคลิปถัดๆไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครับ หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ ภาระงานที่นักเรียนจะต้องทำในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 8.4 หน้า 100 ถึง 101 นะครับ หากนักเรียนไม่เข้าใจเนื้อหาตรงส่วนไหนนะครับ ก็ทักไลน์ส่วนตัวมาที่มาสเตอร์ประมาณได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ